แต่
ผมรู้เลยไม่ได้เล่นแล้วแต่บอกไว้ก่อน
คนหนึ่งโดนอะไม่รู้ว่าโดนอะไร
หรือว่าใน
YouTube วันนี้ YouTube ขออย่างหนึ่งได้ไหมอะไม่เอา role เดิมนะขอร้อง role เดิม2 ครั้งติดเลยงง
ฆาตกรเหมือนเดิม
Fairy จะไปทำร้ายกัน
อย่าทำ fairy
fairy
พี่ฉีเราจะไม่กินกันเองใช่ไหมพี่ฉี
ไม่ต้องดูก่อนว่าใครจะโดนแดกกันแน่
ถึงในเรื่องผมจะเป็นตัวร้ายแต่ในชีวิตจริงผมเป็นคนดีนะครับทุกคน
อย่าทำร้าย fairy ไม่งั้นยิงปืนแน่
ไม่เอา role เดิมนะเกมไม่เอา role เดิมแค่นั้นพอ
Fairy บริสุทธิ์
สีอะไรก็ได้แต่ไม่เอา role เดิมเด้อพอแล้วเบื่อแล้วเบื่อ role
ผมบอกเลย
Fairy เนี่ยไม่มีพิษไม่มีภัย fairy เป็นผู้ดี อย่าทำร้าย fairy
ผมจะเลี้ยงอาชีไว้
แต่สุดที่รักคนนั้นอะมาคุยกันหน่อย
โอเค role นี้ได้อยู่
แต่ถ้าฆ่ามันก็โดนฆ่าด้วยกันไม่ใช่หรอ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
นี่ไง
คนนั้นน่ะ
เจอ fairy ปุ๊บ support fairy หน่อยได้ไหมฮะพี่บอกอย่างเดียวนะใครฆ่าพี่อ่ะ <laughs> แค่นี้พอ
แล้วอะไรเนี่ยเป็นดงเลย
ใครฆ่าพี่เขาจะเป็นเกย์วะ
เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะใครฆ่าพี่แล้วเดี๋ยวรู้เรื่อง
รู้เลย
ถ้าผมตายผมตายเพราะอาชีนะผมบอกเลย
เอาแล้วเปลี่ยนอะไรกับฉันทุกรอบเนี่ย
เรามาทีมเดียวกันพี่หลิงเราต้องไปด้วยกันพี่หลิง
มาใครพี่หลิงจริง
โอ้โหคนเต็มเลยสวัสดีพี่หลิง
คนเยอะจัดเลยอ่ะทำไมคนเยอะขนาดนี้เนี่ย
เล่ร่อน
เฮ้ยเปิดไมค์เหรอใครอ่ะ
ขวางนี้พี่
เตือนแล้วนะใครฆ่าพี่เดี๋ยวรู้เรื่องหมายถึงว่าแบบมันรู้เรื่องจริงนะไม่ได้เกี่ยวกับว่าพี่จานี่นะแต่มันรู้เรื่องจริงๆอ้าวเกิดอะไรขึ้นอยู่
เนยร่อนฮะเอ้ย
เอ้าสี่
สกี้เกิดอะไรขึ้นอยู่อธิบายสิ
เดินอยู่ดีๆมีคนแปะระเบิดมาให้ร้องระเบิดระเบิดเต็มได้ Discord มัน bug แล้วมันไม่เปิดมาสักทีมีคนยัดระเบิดมาแล้วไปฝากให้มิ้นท์อ่ะ <laughs> แล้วมิ้นไปฝากอิซึกิไม่นะ
ไม่อิซึกิไม่
อยู่ห้องน้ำกับพี่โต้
มินแย่อยู่คนเดียว
มิ้นยังไง
อยู่ฟังแล้วนะคือเราไม่ได้เจอใครเลยเว้ยเราไปอยู่ห้อง
เราเบลอนิดนึงเพราะนี่มีคนแปะระเบิดแล้วแบบคนมันเยอะแล้วลืม
เรายังไม่เจอใครเลยอยู่เราเห็นว่าห้องกลางอ่ะเยอะว่าแต่ว่าเราอยู่ห้องมอนิเตอร์ดูกล้องอยู่
เราจะไม่ได้ใครเดินผ่านล่าสุดแปะระเบิดให้แล้วเงียบด้วยนะประเด็นอ่ะ
ไม่
ฮัลโหลไม่ยังอยู่หรือเปล่าฮัลโหล
โอ้มือเปิดไว้โทษที
เรียบร้อยไม่ทันแล้ว
มิงไมพูดตรงนี้เลยก็ได้นะจริงๆ
ขอโหวตหมายเลข
ผมเห็นเหตุชุลมุนทุกอย่างแต่ผมต้องบอกงี้ไว้ก่อนว่าผมเห็นเหตุจริงนะแต่ผมเป็นคนบริสุทธิ์จริงๆ
เชื่อ
นี่อยู่ห้องน้ำกำลังทำ quest อยู่แค่นั้นเลย
หรือเรารู้ว่าเรายัดระเบิดฝากไว้กับใครต่อบอกไว้ก่อนว่าขอโทษแล้วกัน <laughs> มีคนแปะระเบิดมาให้ก่อน
แล้วหายากด้วยนะแม่งเดินผ่านกันทุกคน
จริง
ที่คนเยอะจังเลยอ่ะตอนที่แบบ
กำลังเปิดไมค์อยู่ดีๆแบบดิดค้างเหรออยู่ๆได้เสียงระเบิดอ่ะ
คือผมกำลังช็อกมีแรงระเบิด สั่นสะเทือนข้างๆผม แต่ผมกลับไม่รู้ตัวจึงของขวัญกดมาโหวตให้แต่ทุกคนนั่นแหละโหวตให้นั่นแหละครับ ผมยังช็อกอยู่หัวใจเต้นแรงหน้าแดงอะไรทุกอย่าง
เอาไง
วางแมป
งั้นก็งดออกเสียงก่อนละกัน
แต่คนที่ฝากระเบิดคนนั้นน่ะอยู่เอาระเบิดมาฝากเงียบยาวเลยนะ
หมดเลย
แต่ใครที่โดนเราฝากต่อก็ขอโทษด้วย ไม่ใช่อิสกิแน่ๆที่เราฝาก
สงสารอ่ะสกิไม่ทำอะไรเลย
ตอนฝากไว้คนอื่นมันเหลือครึ่งนึงอยู่จำได้
สรุปเปิดมาอยู่ในมือผมงงเลยนะ อยู่คนละห้อง
จริง
อายุโหวตใคร
เอา
โหวตตัวเองประทังชีวิต
แล้วทำไมเป็นผมล่ะ
ไม่รู้โทษที fairy ตัวนี้แก้แค้นให้เอง
เดี๋ยวมันจะมีคอนเทนต์เหมือนภูเขานะที่แบบว่าอะไรนะเอ้ยยังไม่เอ้ยกด emote นอนเล่นอ๋อตายจริงนี่หว่า
นี่อะไรเฮียมิ้นเอามา
ไม่ใช่คอนเทนต์ของภูเขาคอนเทนต์ของมิ้นเองนั่นน่ะอย่างนั้นน่ะ
เออคนนี้นั่นน่ะ
เขากดนอนกำลังจะบ่นเลยว่าแบบเอ้ยสองอีกแล้วเหรออย่ามายุ่งกับผม
อีกแล้วว่า
โอ้ย
ไปเก่งจังเลย
อย่ามายุ่งกับผม
ฉันกลัวมากเลยฉันกลัวมีระเบิดมาใส่กับฉันเนี่ย
2กับ7วิ่งตามผมนะ
6 3 9 10อยู่นี่
อยู่คนเดียวครับ
ล้างแค้นให้ผมด้วยมีคนจะระเบิดใส่ตูดผม
อ๋อ
ลืมประตูปิด
ไปโดนค่ะ
ถ้าเดี๋ยวนะ เมื่อกี้6 3 9 10อยู่นี่นั่นแปลว่า6 3 9 10อาจจะไม่ได้เป็นละ
หนูมี27อยู่กับผมมา275
6 3 9 10เมื่อกี้อยู่ตรงที่ว่ากำลังมาเปิดไฟอ่ะ
ต้องมานี่ก่อนเมื่อกี้มีใครบ้างนะ
6 3 9 10
ของหนูมี275อยู่ด้วยกัน
ของพี่6 3 9 10อยู่ด้วยกัน
หนึ่งอยู่คนเดียวในห้องกล้องครับ
แปลว่าตรงกรุ๊ปมิ้นท์อ่ะอาจจะมีสักคนหรือเปล่า
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้เขาวิ่งไล่กันสามอยู่กันหมดสี่คนเลยนะ ไม่มีใครแยกกันเลย
มิ้นเห็นไม้ตรงไหนอ่ะพอเห็นไม้บ้างไหมที่ไม้
ไม่เห็นไม้ค่ะไม่เห็นไม้เลยไม่รู้ไม้อยู่ไหน ยังไม่เจอไม้เลย
อ้าว
เกี่ยว
คือพวกหนูอะอยู่ตรงหน้าห้องไฟตรงเนี้ยแล้วก็วิ่งกัน
แต่ฉันก็ไม่ค่อยอยากจะพลุว่าที่มาอยู่กับฉันเนี่ย เป็นคนดี <laughs> ก็ยังไว้ใจไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ไม่เห็น
แต่ว่า
ล้างแค้นให้ผมด้วย
น่าจะ อยู่นะคะไม่อยู่กันอยู่ตรงเนี้ยเอ้ยเฟรนอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า
วีรกรรมของแกไว้ไอ้คนที่ติดระเบิด
อะไรอ่ะ
ภูเขา
ไม่ใช่ภูเขาไม่ได้มาเล่น hunter
ภูเขาไม่ได้มาใจเย็นนี่เรียกภูเขาจังเลย
ทำไมชอบสลับ hunter กับภูเขาเนี่ยมิ้น
ไม่รู้หนูเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยเวลาเรียกไอ้อะไรนะเรียก hunter เรียกภูเขาเรียกภูเขาเรียก hunter hunter ตาย
ก็โกรธดิ
ต่อหน้าเลย
โอ้ยปิดไฟอีกแล้ว
กูยังไม่ทันได้สับเว้ยเลย
อุ้ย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 
ขยันแปะระเบิดด้วยนะใครวะฆาตกรเนี่ย
จริง
เอ้า
เรียบร้อย
อ๋อไม่ครับ
อ่าว่าไงเบอร์7น้อง
ไม่ได้ป่าทหารยามใช่ไหม
เป็นสองรอบแล้วที่ผมโดนระเบิดแปะ บอกกูทีว่าไม่ใช่มึงของขวัญบอกกูที
ไม่ใช่ฉัน
โดนระเบิดแปะสองรอบเออ
สองรอบ
แสดงว่ารอบแรกมาให้เราสินะ
ไม่
หรือเราไปให้เขาอะ
9 10
เอาไปผมด้วย
ตัวละพันไฟอยู่อ่ะ
ทุกคนฟังเราเฮียมีเอา
จำได้ว่าวิ่งผ่านพี่โต้งห้องกล้องไปว่าหาอยู่ว่าจุดที่หมายตายมันอยู่ไหน รู้สึกว่าหมายหายเลยแบบลองวิ่งหาแล้วหาไม่เจอ
แล้วผมก็ร้องว่าระเบิด
ตอนมียีแล้วแบบ hunter ตาย hunter โดนระเบิดอีกแสดงว่าโดนระเบิดคู่หรืออะไร
เดียวไม่ใช่เหรอ
น่าจะ
นี่ตอนแรกอะวิ่งตามทนายมั้งเออน่าจะทนาย แล้วก็เห็นว่าเออ quest มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมก็เลยจะสวนไปแล้วก็คือภูเขาอะแล้วภูเขาละ
<laughs>
ภูเขาเดี๋ยวภูเขาอะไรขึ้นใจเย็น
ภูเขาไม่มา
กล่าวขอโทษภูเขาอีกรอบนึง
เฮียมีเนื้อชื่อเราก็ภูเขาไม่ได้
เอาว่าไงขวัญ
เออนั่นแหละก็คือวิ่งไล่เหมือนสวน hunter ใช่ไหมแล้วอยู่ hunter ก็ระเบิดต่อหน้าไม่รู้ hunter จะมาแปะระเบิดนี่หรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยอยู่ก็ระเบิดต่อหน้า แต่ว่ามีคนนึงที่อยู่ใกล้ hunter อะไม่รู้ใคร มองไม่ทันอะ
คนก็โดนวางระเบิดใส่แล้วสองรอบเหมือนกันนะ
นี่ไม่โดนวางระเบิดเลย แล้วก็ map อยู่ตรงห้องรับประทานอาหาร
วางระเบิดที่ห้องรับประทานอาหารอีกแล้ว
ใครจะรู้ว่าไอ้นี่หรือเปล่าระเบิดวางระเบิดตัวเองอะแล้วก็เอาออกไม่ทันตาย
ถ้ามีระเบิดอีกแสดงว่าไม่ใช่ hunter แล้วนะ
ระเบิดวนเข้าตัวเอง
แต่ประเด็นคือโดนระเบิดไม่
ใครจะรู้แมววางระเบิดใส่แมวหรือเปล่า เพื่อจะให้ตัวเองไม่รอดไง
เฮ้ยแบบ ฝากล่องหนไปแปะอย่างนี้
จำแกไว้ฉันจำแกได้ดี
ทีมเวิร์ก
แต่ไม่รู้ว่าอันนี้ตายหรือยังอะไอทหารยามอะ
โอ้โห
โห
ใครโหวตแฟรี่ตัวน้อยตัวนี้
เราเอง
เอ้ยการที่คุณโหวตแฟรี่อย่างนี้แฟรี่จะไม่ให้ตังค์คุณแล้วนะ
เราโตพอแล้วเราไม่มีฟันน้ำนมแล้ว
แฟรี่จะไม่ให้ดวงคุณแล้วนะ
ตกใจพี่ต้อง
อันนี้มิ้นเหรอ
ใช่จ้าหัวชมพูหนูเองเสียวแมวเหลือสามมากอะ
เฮ้ยแต่ก็มีโอกาสที่เขาจะชนะนะ เพราะว่าตายไปเยอะแล้วว่า ไม่รู้ว่าพวกที่ตายนี่เป็นพวกของเขาเองด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เรามาวัดความกล้ากันไหม
ค่าเรื่องอ๋ออีกเลย
โอ้
เฮ้ยเหมือนเสียงอะไรสักอย่าง ไม่ใช่มั้ง
ฉันตามแกไปทุกที่คนที่แปะระเบิดใส่ฉัน
โอ้ย
เขียนอะไรกันอะ
เอ้า
อ้าว
เกิดอะไรขึ้น
โห คนตายเรื่อยเลยวะไม่ค่อยดี
เจอตรงไหนอะยู
ตรงห้องประทานอาหารตรงกลางอ่ะและเห็นเจ็ดกำลังวิ่งไปห้อง recreation room ไม่รู้ภาษาไทยห้องอะไรวะห้องกิจกรรมเห็นเจ็ดกำลังวิ่งไปทางนั้นจากห้องรับประทานอาหารพอดี
หมายความว่ายูกำลังจะบอกว่าเจ็ด
เจอศพแล้วเจอเจ็ดตอนไฟเปิดพอดีเลย
ผมอะตอนแรกผมอยู่กับเจ็ดใช่ไหมแล้วก็ผมกำลังจะบอกคุยกับเจ็ดว่าเราไปทดสอบความกล้ากันไหมแล้วอยู่ๆเจ็ดก็หนีผมปิดแล้วไฟก็ดับเว้ยแล้วเจ็ดก็หนีผมสงสัยเจ็ดอะเพราะว่าหลายๆรอบตอนเพื่อนตายเจ็ดอยู่ใกล้ตลอดเลยนะ แต่ว่ามันจะมีแค่ตอนที่ระเบิดล่าสุดอะที่เจ็ดอยู่กับผมอะที่มันวิ่งกัน2 7 5
ขวัญว่า
ขวัญอยู่ในห้องปั่นไฟเดินสวนทางกับคนตายก่อนที่มันจะเกิดเหตุ
นี่อยู่ห้องอาบน้ำฝั่งตะวันตก มีเจอมิ้นบ้างแวบๆช่วงแรกๆอ่ะเวิร์บเจ็ดว่าไงเอ่ย
คือผมกำลังยืนจ้องตากับพี่ไม้อยู่เว้ยแล้วพี่ไม้เขาพูดขึ้นมาว่า เรามาลองวัดความกล้ากันไหมจากนั้นไฟก็ดับ แล้วผมก็รู้สึกตัวแล้วผมก็วิ่งหนีเข้าไปในห้องอาหารแต่ทีนี้พอไฟเปิดขึ้นมาผมก็เลี้ยวกลับมาดู เห็นไหมอะวิ่งตัดจากแบบที่มันเป็นน้ำพุอะเดินเข้าไปตรงห้องที่มันแบบว่ามีประตูได้เข้าประตูได้นั่นแหละแค่นั้นแหละครับพี่
ส่วนเราก็อยู่ห้องไฟฟ้าพี่โต้ง
การที่เจ็ดยืนนิ่งอ่ะก็อาจจะรอกดอันนี้ก็ได้นะ ถ้าคิดอีกมุมหนึ่ง
ยู
เป็นไปได้ไหม
ยูยูยู
ว่า
น้องไม่รู้อ่ะพี่ไม่ได้อยู่ใกล้น้องเลย แต่ว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าจะโหวตใคร แต่ก็
พี่ต้องมานั่งค่ะยูปลาใสตายยัง
ฮะ
ตอบตัวเจอกันนะปลาใสตายยัง
ปลาใส่อันไหนนะไม่รู้
ปลาใสถ้าตายแล้วตายตอนไหนบอกด้วยเดี๋ยวเจอกันเจ็ดด้วยมาเจอกันนะ
โอ้โห
ปลาใสตายยัง
ของขวัญเชื่อเรา เราเป็นผู้บริสุทธิ์เรา
แล้วเราผิดอะไร
ปลาใส่ตายอย่างอันไหนปลาใส่อันไหนลืมเลย
โอ้ย
โอ้
พี่ครับผมเป็น
น่าจะจบแล้วแหละ3-3ขนาดนี้เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่จบเป็นป่ะ
จะไม่ค่อยจะเริ่มกลัวแล้วอะทุกคน
เมื่อกี้ผมถามใครนะยู
ฆ่าไปโต้งเลยฆ่าไปโต้งเลย
ปลาใสตายยัง
ว่าอะไรนะ
ปลาใสตายยัง
อาศัยอะไรนะ
แต่ว่าถ้ามิ้นถามแบบเนี้ยมิ้นไม่ได้เป็นอันนี้แน่เลยมิ้นเป็น role อื่นใช่ไหม
ปลาใสตายยัง
คืออะไร
role เหลือง role แดงอ่ะมิ้นแน่ๆเป็นหรือเปล่า
ปลาใสตายยังเฮ้ยนี่ไง
ไม่รู้
เรียบร้อย
ไม่รู้แต่ระเบิดโดโน่ทำพิษใส่เพื่อนใช่ป่ะน่ะ
ฟังนะ
ใช่
เนี่ย
มันทางของ
ฟังนะพี่เป็นผู้ปราศัยพี่เป็นผู้ปราศัยจ้า
คือหนูอ่ะหนูรู้เพราะว่าปลาใสยังไม่ตายไงหนูก็เลยถามว่าตายหรือยัง
แต่พี่ไม่พูดไงพี่ไม่นี้เหมือนกัน
อันตราย ตอนแรกอยากจะฆ่าพี่โต้นะฆ่ายังไงดีวะ
ก็คือถ้าทุกคนฆ่าพี่มันจะแจ้งเตือนทุกคนเลยใช่ไหมว่าปลาใสตาย
คนว่าปลาใสตายแล้ว
ใช่
จะจำไว้จำพี่ไว้เลยชุดสีฟ้า
แต่โดโน่เอาระเบิดไปเก็บ
สรุปน้องเบอร์7ไม่ได้เป็นน้องเป็นธนาคารโอ้ยไม่นะ
โดโน่ เอาระเบิดไปเก็บโดโน่ระเบิดโดโน่ทำร้ายเพื่อนมากเลย
จำมึงไว้เลย
โดโน่เอง
ผมอุตส่าห์ไม่โหวตเจ็ดอ่ะเพราะว่าตอนเขาฆ่ากันอ่ะผมอยู่กับเจ็ดไง ผมก็เลยคิดว่าเออเจ็ดน่าจะไม่เป็นแหละแล้วก็เลยถามยูว่ายูปลาใสตายยัง
ก็งงอยู่ปลาใส่อะไรอะลืมว่าไม่รู้ว่าแบบเป็นอังกฤษด้วยไงไอเดนอะ
เฮ้ยอีกนิดนึงอ่ะตอนแรกกะว่าถ้ามัน cooldown ใช่ไหมเราจะยิงยูเว้ยแม่งยิงไม่ทันยูแม่ง cooldown ก่อน
มิ้นรู้ไหมว่าพี่เป็น role นี้ role ปลาใส
ไม่รู้
ไม่กล้าบอกให้น้องรู้เหมือนกันเพราะพี่ก็ระแวงน้องอยู่
เป็นหนูอาจจะไม่บอก role ตัวเองเพราะว่าหนูกลัวแบบ role ของ hunter อ่ะที่มันเป็นสมรู้ร่วมคิดอ่ะ
นั่นแหละ
หนูไม่รู้ว่ามันยังอยู่ไหมไงหนูก็เลยไม่กล้าพูด role ตัวเองแค่บอกว่าคนกล้าพิสูจน์ความจริงกับผมไหม
แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่อะแอบ spoil ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมเลยนะบอกว่าเออที่พี่บอกว่าเออใครฆ่าพี่อ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบ
ผมจะจดจำไว้เลยไอ้คนคนนั้นที่ฆ่าผมเลย
ที่เล่นทำแบบนั้นน่ะ
ถ้ารับจ้างก็นั่นแหละผมโกงแค่นั้นแหละ ถ้าผมผีก็ผมก็ตาย
hunter โดนเพื่อนกันเองค่ะ hunter